อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับนะครับผมบอสพระราม3นะครับวันนี้นะครับจะนำพระแท้นะครับของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับปี 2525 นะครับหรือรุ่นหันข้างนะครับ ก็ท่านใดมีนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยหรือจะเยอะนะครับเรายินดีรับเช่า ได้หมดเลยนะครับสามารถส่งภาพ มาทางไลน์เราได้นะครับเดี๋ยวไลน์เราจะขึ้นไว้ให้ทางบนหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ยินดีรับเช่ารับเหมา พระให้ถึงที่เลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพระที่เก็บเก่ามาจากวัดบรรพบุรุษนะครับจะมากจะน้อยนะครับลองส่งภาพมาหาเราก่อนได้ นะครับนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม แบ่งปันความรู้กันเลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็อยากให้พวกพี่ๆนะครับจดจำใบหน้าของหลวงปู่ให้แม่นๆก่อนนะครับ ว่าหลวงปู่มีลักษณะแบบไหนนะครับเหรียญเป็นแบบไหนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกัน2บล็อกนะครับวันนี้นะครับผมจะนำบล็อกที่นิยมที่สุด สำหรับรุ่นนี้มาให้ชมนะครับคือบล็อกรางคู่นะครับ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่จะหันหน้าไปทางด้านขวามือของเรานะครับจะ เห็นเพียง ครึ่งหน้านะครับของหลวงปู่นะครับแล้วก็จะมีเสืออยู่ ทางใต้หลวงปู่อีกทีหนึ่งนะครับนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วปุ๊บเราจดจำใบหน้าหรือพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับว่าหลวงปู่มีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับเหรียญนะครับต้องตึงนะครับพื้นผิวเหรียญนี่ต้องตึง นะครับตัวอักษรนี่ต้องคมชัดนะครับเป็นแท่งนะครับ ไม่เบลอหรือว่าไม่ตื้นนะครับต้องคมต้องชัดนะครับ นี่นะ นะครับส่วนทางด้านหลังนะครับจะเป็นยันตะกร้อ นะครับ ส่วนทางด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อ นี่นะครับแล้วก็จะมี อักขระนะครับทางด้านบนจะเขียนว่าอายุครบ80ปีนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ7 พค 2525นะครับ นี่นะครับขอบตัดเป็นยุคหลัง 2500 นะครับจะเป็นตัวขอบตัดฉีกนะครับ ตัดครึ่งใบแล้วฉีกออกนะครับ จะเป็นผิวทรายๆหรือเป็นผิวมะระนะครับอีกครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นรอยใบมีดเลยนะครับตัดไปครึ่งหนึ่งนะครับ จะไม่เสมอกันนะครับสำหรับรอยใบมีดนะครับก็จะขึ้นเป็นคลื่นนะครับ สูงต่ำตามแต่ ตัวตัดเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้ดูแล้วกันนะครับถ้ากล้องมันไม่โฟกัสนะ นะครับเบสิกเบื้องต้นพอจดจำใบหน้าได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งทางด้านใบหน้าให้ชมนะครับนี่ นะครับอันนี้คือใบหน้าของหลวงปู่นะครับพื้นผิวนี่ต้องตึงนะครับนี่ตึงนะครับ มีกระแสผิวเหรียญตาม ตัวหนังสือนะครับนี่ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับเป็นแท่งแบบนี้นะครับนี่นะครับต้องคมชัดลึกนะครับ นี่ ครับนี่นะครับทางด้านหน้าหลวงพ่อนะครับ ส่วนทางด้านหลังนะครับบล็อกรางคู่นะครับเป็นบล็อกที่นิยมสุดดูตรงไหนนะครับ จดจำตรงคำว่า80 ปีนะครับจะมีเส้นคู่ขนานนะ ครับจะมีเป็นเส้นคู่ขนานวิ่ง คู่กันมาจนเกือบสุดขอบเลยนะ นี่นะครับบล็อกนี้จะเป็นบล็อกที่นิยมสุดนะครับราคาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับหลักร้อยนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่หลักพันถึงหลักพันปลาย นะครับ คือ 1,000 ถึง 1,000 ปลายๆนะครับ นี่นะครับ จุดพิจารณานะครับก็ดูเบสิกพื้นฐาน ของพระเหรียญเลยนะครับผิวตึงนะครับยันคมชัดนะครับนี่นะครับกล้องผมอาจจะเบลอหน่อยนะแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้ให้แล้วกัน นะครับ ตัวตัดนะครับ ตัวตัดเป็นแบบไหนนะเดี๋ยวผมเอาเทียบตัวตัดไปให้ดูเลยแล้วกันนะครับนี่ นะครับ ตัดจะต้องเป็นตัดฉีกนะครับตัด กินลงมานะครับครึ่งใบ นะครับ กินลงมาครึ่งใบแล้วฉีกออกนะครับเป็นคล้ายๆผิวมะระนะครับหรือ เป็นทรายๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับก็จดจำตัวตัดให้แม่นนะครับ ว่า พระยุคหลัง 2500 ตัวตัดเป็นแบบไหนนะครับประมาณนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับผมจะให้อยู่ประมาณ 10 นาฬิกาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ตัวตัดจะชัดเจนมากนะครับ จะมีตัวตัด1ตัวนะครับที่กินลึกที่สุดนะ นี่นะครับ จะมี1ตัวที่กินลงไปลึกที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้แล้วกันนะครับ นี่ นะครับ จะมีส่วนบล็อกธรรมดานะที่ไม่ได้เป็นบล็อกนิยมนะครับก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่แค่ไม่มีเส้นคู่ขนานตรง80 ปีตรงคำว่า80 ปีนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งเลยนะครับ ตัวตัดนะครับจดจำใบหน้าให้แม่นนะครับ จดจำตัวตัดให้แม่นนะครับดูจุดพิจารณาต่างๆนะครับดูตัวอักษร ดูตัวหนังสือให้คมไม่ชัดนะครับนี่ นะครับคมชัดลึกแบบนี้นะตา แกะได้สวยงามนะครับ หูเหรียญนะครับดูทางด้านหูเจาะ นะครับ หูเจาะเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ มีปิ้นเล็กน้อยนะครับ เจาะได้สวยงามนะครับ มีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดท่านใดมีนะครับ สามารถส่งมาขายเราได้นะครับ ส่งภาพมาทางไลน์เราได้เลยนะครับ เรายินดีรับเช่า พระเครื่องของหลวงพ่อสุดนะครับ หลวงปู่โต๊ะหรือว่าทุกพระเกจิคณาจารย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลิวหรือพระเกจิที่ดังๆทั่วไป หรือพระที่อยู่ตามบ้านพระบูชาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านใดมีนะครับ แล้วอยากจะมาเปลี่ยนให้เป็นเงินนะครับ ก็สามารถส่งภาพมาหาเราได้นะครับ เรายินดีที่จะรับเช่านะครับ ถ้าเกิดอยู่ไกลนะครับ ก็อาจจะมีส่งของมาก่อนนะครับ ของถึงแล้วเราก็อาจจะโอนเงินไปให้นะครับ ก็ลองทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก
ติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube เราด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาด ความรู้เล็กๆน้อยๆจากผมละกันนะครับ ขอบคุณครับ